วิธีทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ตอนที่หนึ่ง สิ่งไหนควรจะเร็ว สิ่งไหนควรจะช้า สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้ว สิบสี่ ธุรกิจทั้งในไทยและในจีน มีประสบการณ์มากมายมาแบ่งปันในคลิปของผมนะครับ ซึ่งคลิปของผมเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่จะทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้น แล้วก็อาจจะมีบางคลิปนะครับที่เป็นคลิปชีวิตส่วนตัวของผมบ้างเล็กน้อยนะครับ ทั้งในไทยและในจีนเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้สนิทกันมากขึ้น ทีนี้ผมทำชุดวิดีโอ เป็น อี พี ขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับว่าจะทำยังไงให้ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าคุณจะ กำลังหารายได้เสริมนะครับ หรือว่าจะ ค้าขายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าหรือว่างานขายบริการอะไรก็ช่างนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมจะเรียกว่าธุรกิจทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันมีรายได้และก็มีค่าใช้จ่าย แล้วมันก็เกิดผลกำไรนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ คุณอย่าเพิ่งทำไปเรื่อยนะครับ อย่ามั่วนะครับ ยังไงก็ลองฟังจากประสบการณ์ของผม แล้วคุณลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่า มันมีเหตุมีผลหรือไม่นะครับ เพราะทุกอย่างที่ผมเอามาแบ่งปันเนี่ยผมทำมาคือทำผิดพลาดมาแล้วนะครับ อันไหนทำแล้วดีผมก็บอก อันไหนทำไม่ดีผมก็ไม่บอกนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยครับว่าอะไรที่เราควรทำให้เร็ว และอะไรที่เราควรทำให้ช้าครับ นี่ครับ ถ้าคุณเคยดูคลิปวิดีโอของผมแล้วนะครับ ที่ว่าจะทำธุรกิจไงให้รวยนะครับ ผมก็เคยบอกแล้วว่า ให้คุณไปเน้นด้านการตลาดการขาย นะครับ แล้วก็ด้านเนี้ย ก็คือรู้ทั้งหมดนะครับ รู้ทั้งหมดแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องไปทำเองนะครับ คุณรู้ทั้งหมดเพื่อที่ว่าคุณจะไม่โดนโกงนะครับ เช่นไม่โดนบัญชีโกง ไม่เดินไม่โดนการเงินโกงนะครับ ไม่โดนฝ่ายสต็อกที่ดูแลสต็อกสินค้าโกงนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า ส่วนไหนที่เราจะทำเร็ว ส่วนไหนที่เราจะทำช้านะครับ ที่จริงส่วนที่เราจะต้องทำเร็วนะครับ ก็คือส่วนนี้แหละครับ <laughs> ส่วนด้านนี้แหละครับ เราต้องทำให้เร็ว แล้วก็ส่วนของด้านนี้แหละครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็คือต้องทำให้ช้าครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย ทำผิดวิธีครับ เขาไปเร็ว ในด้านซ้ายนี่ฮะ เขาไปเร็วในด้านเนี้ย เขาเรียกว่าเร็วผิดที่อะนะครับ เช่นอะไรครับ เขาจะต้องไปถ้าเป็นเรื่องบัญชีนะฮะเขาจะต้องไปรีบจดบริษัทก่อน นะรีบจดบริษัทก่อนนะครับ ถ้าเป็นการเงินทำอะไรก็ไปเตรียม กู้เงินก่อนอย่างเงี้ยสมมตินะ กู้เงินยืมเงินใครก็ช่างก่อนเลย นะครับสต็อกยังไงครับสต็อกกับผลิตก็คือบางคนถ้าเป็นโรงงานก็คือ ผลิตก่อนเลย นะครับผลิตก่อนกลัวของไม่มีนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้ผลิตเนี่ยคุณก็อาจจะไป ซื้อ สินค้ามาไว้ก่อนเลย เพราะว่าคุณกำลังคิดว่า อ้าวก็จะขายของจะค้าขายจะทำธุรกิจนะมันก็ต้อง ก็ต้องมีของไว้ก่อนสินะครับนี่สำหรับคนที่เป็นสินค้านะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นงานบริการนะครับ โอ้ยไม่ได้ฉันจะรับทำความสะอาดนะครับหรือว่าฉันจะ รับทำการตลาดออนไลน์ฉันต้องเตรียมคนมาไว้ก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีคน ใช่ไหมครับคุณก็เตรียมคนมาไว้ก่อน นะฮะจัดซื้อเนี่ยก็เกี่ยวกับพวกสต็อกก็คือเนี่ยแหละบางทีอาจจะ ไปจัดซื้อ เอ่อถ้าคุณเป็นร้านอาหารอย่างเงี้ยร้านน้ำเนี่ยคุณก็ไปซื้ออุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วอะนะฮะ คุณซื้ออุปกรณ์หรือว่าคุณเป็นขายของออนไลน์คุณก็ไปซื้อคอมพิวเตอร์มาแบบโอ้โห ดีๆเลยอะนะครับเตรียมมาไว้คอมพิวเตอร์ดีๆมือถือดีๆคือแบบเตรียมพร้อมทั้งหมด แล้วมันกลับกลายเป็นว่าไงครับ สังเกตนะ ด้านเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย เงินออกหมดเลยนะครับคุณเห็นเงินเข้าไหมเนี่ย <laughs> คุณเอาคนมาตรงนี้ก็เป็นเงินเดือนใช่ไหม อ่า ด้านเนี้มันเป็นเงินออกหมดเลยนะครับด้านเนี้ยเป็นเงินเข้า แล้วคนทั่วไปชอบไปคิดเนี่ยครับที่ชอบมาบอกว่า โอ้ยทำธุรกิจก็มีความเสี่ยงอ่ะ อันเนี้ยแหละเสี่ยง <laughs> คนทำธุรกิจส่วนใหญ่แล้วมีปัญหาครับผมลองยกตัวอย่างละกันนะครับอย่างสมมติว่าคุณเปิดร้านอาหารนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนทางด้านเนี้ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณก็แค่ไปดูนะครับว่าเอ้ยฉันจะเช่าที่ตรงไหนนะครับไปสืบราคาเอ๊ะตรงนั้นคนก็น่าจะดีมั้งเนี่ยมันจะมีคำว่ามั้งนะฮะก็คือเอ้ยแถวนี้ก็พอมีบ้านคนอยู่นี่นะแล้วก็ เอ่อที่ก็ไม่ได้แพงมากก็ลองไปเช่าไปทำดูนะครับแต่ยังไม่รู้เลยเนี่ยเห็นไหม ยังไม่ได้ทำด้านนี้เลยอ่ะและสุดท้ายนะครับ ก็เปิดซื้อเครื่องใช้เครื่องใช้ของใช้ทั้งหมดเช่าที่เรียบร้อยนะครับสูตรอาหารก็มีทำก็อร่อยด้วยไปเปิดปุ๊บ ขายไม่ได้ นะครับเปิดได้แค่ไม่กี่เดือนคุณก็อยู่ไม่ได้และเงินเวลาเปิดร้านร้านหนึ่งแล้วก็เสียค่าเช่าด้วยเนี่ยผ่านไปไม่กี่เดือนนี่เสียเป็นแสนนะ เงินหมดไปเป็นแสนเลยนะครับ แต่ถ้าคุณรู้เรื่องการตลาดการขายเนี่ย คุณจะไม่ไปทำก่อนไงเนี่ยคุณเช่าที่บ้าง ผลิตเนี่ยก็คือถ้าเป็นอาหารก็คืออยู่ในฝ่ายของผลิตก็คือผลิตอาหารใช่ไหมครับ ด้านเนี่ยคนที่รู้การตลาดการขายเขาจะยังไม่สนใจนะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอาหาร ไม่ได้บอกว่าอาหารที่อร่อยที่สุดจะขายดีที่สุดครับ อาหารที่ พอใช้ได้ นะครับ แล้วจะให้มันขายดีอ่ะ มันง่ายกว่า นะครับเราไม่ต้องพูดถึงว่าอาหารดีที่สุดหรอกนะครับอาหารดีที่สุดแล้วก็การตลาดดีด้วยนี่ก็คือ perfect นะครับสมบูรณ์แบบแต่ว่า มันไม่จำเป็นอะนะฮะถ้าเกิดคุณทำร้านอาหารนะคุณต้องทำยังไงนะครับถ้าคุณจะทำการตลาดการขายคุณจะยังไม่ ไม่ไปทำ เรื่องเกี่ยวกับสูตรอาหารยังไม่ต้องไปทำเรื่องเกี่ยวกับ ไปจองที่ไปเช่าที่เลยนะครับยังไม่ต้องไปดูเช็คราคาเครื่องเครื่องไม้เครื่องมืออะไรสักอย่างเลยคุณต้องไปเช็คก่อนว่าคนแถวแถวตรงไหนนะครับคนแถวไหนที่คุณกำลังจะไปอยู่เช่นโซน A เอ้ยวัยรุ่นเยอะนะครับโซน B คนแก่เยอะ นะครับโซน C นักศึกษาเยอะ เนี่ยพอคุณรู้อย่างนี้ปุ๊บ ของที่จะขายมันไม่เหมือนกันนะอาหารที่จะขายมันจะแตกต่างเลยนะครับวัยรุ่นจะเป็นยังไงคนแก่เป็นยังไงนะฮะนักศึกษาเป็นยังไงคนละแบบกันเลยนะครับเพราะนั้นคุณขายอาหารก็จริงแต่คุณก็ต้องถึงแม้ว่าเออสมมติว่าคุณขายข้าวผัดอย่างเงี้ยคุณยังต้องขายข้าวผัดกับคนละแบบเลยนะ ตกแต่งจานยังต้องตกแต่งกับคนละแบบเลยนะฮะทีเนี้ยคุณรู้แล้วว่าลูกค้าแถวนั้นเป็นยังไง เสร็จปุ๊บคุณก็ต้องไปดูคู่แข่งอีกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือวิเคราะห์ตลาดไงคุณไปดูคู่แข่งเอ้ยอพอคุณได้โซนแล้วแหละคุณบอกว่าเอ้ยเอาโซนวัยรุ่นนี่แหละโซน B นะครับฉันจะขายข้าวผัดทรงเครื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังชื่อเมนูยังไม่ไม่ต้องนะแต่ข้าวผัดทรงเครื่องเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันจะตกแต่งนั่นนี่ให้มันดูน่ารักอะไรพวกนี้นะครับคุณก็ต้องไปดูละเอ้ยถ้าฉันทำอย่างเนี้ยนะฮะอาจจะมีสัก สองสาม แผนเป็นข้าวผัดมีก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ช่างนะครับแล้วก็ต้องไปดูละแวกนั้นน่ะอาจจะต้องรัศมีประมาณ กิโลหนึ่งกิโลถึงสองกิโลเมตรอ่ะนะครับไปดูเฮ้ยมีร้านอะไรบ้างคุณก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถก็ได้นะครับก็อาจจะเปลืองค่าน้ำมันไม่กี่ร้อยบาทนะคุณก็ไปดูดูดูปุ๊บแล้วก็ต้องเก็บข้อมูลไว้เอ้ยตายละร้านข้าวมีไว้เยอะด้วยนะครับแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวมีน้อยอย่างเงี้ยคุณก็รู้ละโอ้ยอย่างนี้ฉันเอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่า นะครับพอก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องดูละ เขาขายกันราคาไหนเขาตกแต่งแบบไหน นะครับไอ้พวกเนี้ยครับคือเกี่ยวกับ การตลาดและการขายทั้งนั้นนะครับพอคุณรู้แล้วจะขายอาหารประเภทไหนตกแต่งร้านค้าประเภทไหนนะครับ ต่อไปคุณก็ต้องทำละเอ้ยถ้าฉันจะเปิดตรงจุดเนี้ย นะครับมันจะเริ่มเห็นไหมพอพอเริ่มเนี่ยก็เริ่มเริ่มต้องคำนวณละเอ๊ะ ค่าเช่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคุณไปดูค่าเช่าปุ๊บแล้วคุณก็เอ๊ะอย่างนี้ต้นทุนมันอย่างนี้มันต้องเพิ่มราคาไปเท่านี้เท่านี้ราคาต้องตั้งเท่านี้ เสร็จปุ๊บฉันจะทำให้กินฟรี อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันเนี้ยกินฟรีนี่การตลาดนะรู้หรือเปล่า คุณอาจจะบอกว่ากินฟรีนะครับ หรือ แจกอะไรแจกน้ำฟรี นะครับหรือว่ามากินหนึ่งคนแถมเอ่อหนึ่งกินหนึ่งชามแถมหนึ่งชามเนี่ยสมมุตินะ ก็คือคุณ ตอนที่ยังไม่ได้เช่าเลยนะก็อาจจะต้องไปขอแบบเจ้าของที่สมมติว่าตึกมันกำลังว่างพอดีบอกว่าขอวางป้ายซะหน่อย นะขอวางป้ายบอกว่าร้านจะมาเปิดนี้ก็ได้นะครับ ร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่รู้แหละนะฮะที่ต้องตั้งชื่อให้มันโดนใจวัยรุ่นอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ กินฟรี เปิดวันที่ จุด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 นะอย่างน้อยคุณต้องตั้งป้ายไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็ได้นะครับและอาจจะต้องมีอะไร คิว อาร์ code แอดไลน์แอดอะไรมาบอกว่าแอดไลน์มาแล้วก็จะ แจกอย่างเงี้ยอันนี้คือคุณยังไม่ได้ลงทุนไงเสร็จปุ๊บเกิดมีนักศึกษาไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับแอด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 ไลน์คุณมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นไปเป็นแบบพันสองพันคนอย่างเงี้ย คุณเปิดร้านได้หรือยังล่ะครับ คุณเปิดร้านได้หรือยัง นะฮะ <laughs> คุณก็เปิดร้านได้แล้วอ่ะเพราะว่าพอมันถึงวันนั้นคนก็อาจจะมากินสักร้อยคนก็เป็นไปได้นะครับมาสักห้าสิบคนร้อยคนอ่ะในวันแรกแล้วก็ คุณกินฟรีอ่ะนะครับคุณอาจจะบอกว่าทุกๆวันกินฟรีวันละ กี่คนแรกอะไรในเวลาเท่าไหร่ถึงว่าเท่าไหร่หรืออาจจะแปดโมงถึงเก้าโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้หมดอะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น วัยรุ่นก็ชอบแชร์ไงอุ้ยฉันกินฟรีฉันก็ถ่ายรูปปั๊บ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 นะครับอาหารก็อร่อยร้านค้าก็ตกแต่งดีเนี่ยเห็นไหมครับแค่เนี้ยฮะ ก็จบแล้วนะครับเนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับการตลาดการขายทั้งนั้นมันต้องนำมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปเอาด้านนี้มาก่อน สรุปนะครับ คุณต้องทำการตลาดและการขายให้เร็วๆนะครับเน้นไปที่จุดนี้แล้วเร็วๆเลยส่วนเรื่องเนี้ยนะครับจะไปเช่าร้านก่อนไปเปิดบริษัทก่อนนะครับจ้างคนก่อนเนี่ยเอาไว้ทีหลัง นะครับเอาไว้ทีหลังไอ้ตัวเนี่ยเงินมันเข้ามาแล้วนะครับ คำว่าเงินเข้ากับ กำคิดว่าเงินเข้ามันไม่เหมือนกันนะ <laughs> คิดว่าเงินเข้าหมายความว่าไง คุณ เอาไปคุณบางทีมันคล้ายๆกันนะคุณไปเปิดป้ายร้านบอกว่าเอ้ยจะเปิดร้านแค่นั้นแค่นี้แค่นั้นแค่นี้แล้วสมมติว่าคุณไม่ได้มี คิว อาร์ code อย่างเงี้ยไม่ได้ให้แอดไลน์มาอย่างเงี้ย คุณไปคุณก็ไม่รู้ไงว่า มีคนสนใจแค่ไหนเพราะคุณเก็บข้อมูลไม่ได้ไงคุณก็คิดว่าตั้งป้ายไว้เดี๋ยวคนก็มากิน เปิดมาปุ๊บมันก็ไม่กินเหมือนเดิมอะนะฮะก็ก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไม่กินเหมือนเดิมก็เนี่ยไงที่ผมว่าคิดว่าเงินจะเข้าไงแล้วคุณก็ไปซื้อทางด้านนี้ไปทั้งหมด ไอ้ที่ว่าเงินจะเข้าอ่ะจริงๆเนี่ย มันปกติแล้วมันมาจากการตลาดก่อน นะครับการตลาดเนี่ยมันเหมือนจะเสียก่อนนะ เหมือนจะเสียเงินก่อนแล้วมันจะมาเงินเข้าทีหลังด้วยซ้ำแหละนะฮะเงินเข้าทีหลังแต่เมื่อคุณเสียก่อนแล้วเนี่ยคนมานั่งกินแล้วอ่ะเขาก็บอกต่อเองอะนะครับแล้วเดี๋ยวเงินก็เข้าทีหลังแต่ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยเหมือนมันเงินมันจะเข้า เหมือนเงินจะเข้าก่อนเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่เข้าสักที นะครับ พอเข้าใจได้ยังครับสำหรับการทำธุรกิจที่จะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีความเร็วความช้าต่างกันนะครับสิ่งที่ควรจะทำให้รวดเร็วก็คือการตลาดและการขายนอกจากการตลาดและการขายเราทำให้มันช้านะครับอย่าไปรีบทำเพราะว่า ส่วนที่นอกเหนือจากการตลาดและการขายเป็นส่วนที่เอาเงินออกจากบริษัทหรือว่าร้านค้าของเราทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณยังสงสัยเกี่ยวกับความช้าความเร็วของการทำธุรกิจนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันที่ข้างล่างได้เลยนะครับและก็ถ้าอยากให้ผมทำวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับและใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมเป็นวิดีโอแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากนะครับเพราะว่าผมมีวิดีโอทุกวันนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ ถ้าคุณอยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับก็สามารถกดตัว ไอ ตัวนี้เข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าด้วยเพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ก่อนใครนะครับที่ใน YouTube นี้ไม่มีนะครับมีแต่ในไลน์เท่านั้นนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทำธุรกิจประสบความสำเร็จครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ